สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีแขกรับเชิญค่ะ พ่อบ้านคือแขกรับเชิญ อาหารจัดจานเดียว ง่ายๆค่ะ ฝรั่งเขากินง่ายๆ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ ผักรวมมิตร
Du snakker.
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ <laughs> อร่อยค่ะ
Mm.
อืม ไม่กล้าพูดอาย ลองชิมส้มตำ เอ้ย ไม่ใช่ส้มตำ กะว่าจะทำส้มตำ พอ พอดีไปเจอแม่ค้าตุ๊กขายต้มยำ วันนี้ยอมรับเลยว่าเอ็น เอ็นล้วนๆ เอ็นใสเลยค่ะ ใสเลย เอ็นจริงๆเลยค่ะ ยายเพ็ญกินอาหารหน้าบานแล้วเนี่ย อ้วนขึ้นเยอะ <laughs> อืม ลองชิมเอ็นดู อือหือ ของโปรดยายเพ็ญเลยค่ะ พ่อบ้านกินเอากินเอาท่าทางอร่อย อร่อยไหมคะ อร่อย
Ja, vi kan.
อืม เดี๋ยวชิมดูซิ แม่บ้านยังไม่ได้ชิมเลย อืม อร่อย Søt sur saus. Det heter søt sur saus. Du kjenner søt sur?
Ja.
อืม
Søt sur.
Søt sur saus.
Ja.
สอนเขาพูดผัดเปรี้ยวหวาน เขาพูดไม่เป็น ผัดเปรี้ยวหวาน
Mm.
ผัดเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน พูดเป็นไหมคะ เปรี้ยวหวาน
Johan.
อืม <laughs> เปรี้ยวหวาน ภาษาไทยบอกเปรี้ยวหวาน <laughs> วันหลังพูดไทยเหมือนพูดจีนเลย อืม มองเห็นนายเพนนายเพนแล้วก็เดี๋ยวนี้หน้าบานนะ เพราะว่าหน้ายังกับกระด้งกิน กิน มีแต่รายการกิน <laughs> อืม
Kan ta drikker òg.
อืม <laughs> ถามดื่มได้ไหม ดื่มได้ ตามสบาย <laughs> ให้ออกกล้องด้วยอันนี้ อืม เผ็ดเผ็ด
Fett.
เผ็ด อืม ใส่พริกใหญ่สองเม็ด Kjenner bare søt og sur. Heter søt, søt, sur saus. Mye mer grønnsaker. อืม ผัดเปรี้ยวหวานไก่ให้กินแกชอบ
Godt, da.
อืม อร่อย
Aroi.
อืม อร่อย
Aroi.
อร่อยค่ะ พูดเป็นไหมคะ อร่อยค่ะ อืม เอ็นล้วนๆเลยค่ะ
Hva er det for noe? Salat?
อืม
Det er for noe?
Det grønnsaker fra sist. Hente mer grønnsaker nå.
Mm?
Trenger ikke spise opp ris.
Mm.
Mer grønnsaker for det.
Det er godt.
อืม นี่เห็นไหม
Nei, nei, nei.
อืม
Nei takk. Nei takk.
เม็ด อืม ต้มยำ
Mm.
อืม เรียกต้มยำ
Mm.
ไม่ใช่ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้ง เดี๋ยวเอาต้มยำเนื้อ เดี๋ยว
Tom yum kung.
ไม่ใช่ต้มยำกุ้ง
Den er sterk.
ไหน บาร์กิสปีเซนอืม ฝรั่งรู้แต่จะต้มยำกุ้ง ต้มยำเนื้อไม่รู้จัก กินเป็นแต่ต้มยำกุ้ง สั่งเป็นแต่ต้มยำกุ้ง อืม อืม Go go <laughs> Spise. โอ้ข้าวเยอะ ได้ mye ris for meg også.
Mm.
Skulle ikke ha. อืม ไม่ชอบเนื้อไก่
Det er bra. Det er bra.
Kylling, jeg vil ikke ha kyllingkjøtt. Jeg vil bare grønnsaker.
Mm.
Jeg vil ikke ha kyllingkjøtt. วันนี้เป็นครั้งแรกที่พ่อบ้านออกกล้องด้วย เสียงจาน ช้อนเคาะจานโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะสองคน <laughs> เคาะจาน
Mm.
ชอบอาหารไทย
Mm.
ชอบอาหารไทย หนีกันไทยมัด อืม
Mm.
ชอบอาหารไทย ไม่รู้เรื่องบอกว่าภาษาแกหมด พยักหน้า นิสมาเกต้มยำ
Veit ikke ennå, den.
หืม
Veit ikke ennå. Unnskyld.
หืม